ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยมานำเสนอครับ ทักษิณฮุนเซน ใครรักประเทศของตนมากกว่ากัน ทักษิณชินวัตรอดีตตำรวจที่หันไปทำธุรกิจกับรัฐ แล้วกลายเป็นผู้ผูกขาดการทำธุรกิจด้านโทรคมนาคมรายหนึ่งของไทย แล้วที่สำคัญ คือทักษิณอ้างมาโดยตลอดว่ารวยแล้วไม่โกงจึงเข้ามาเล่นการเมือง เพราะต้องการช่วยเหลือประเทศ แต่ทว่าเขาผู้นี้ไม่ยอมปล่อยวางการมีอำนาจรัฐและไม่ยอมรับโทษ แม้สารภาพแล้วว่าตนเองทำผิดกฎหมาย เขาเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม และพ้นตำแหน่งเพราะถูกรัฐประหาร แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ถูกระบุว่าทุจริตเชิงนโยบาย ฮุนเซน มีต้นกำเนิดมาจากลูกชาวนาในกัมพูชา แต่สุดท้ายกลายเป็นผู้ผูกขาดการยึดกุมอำนาจรัฐของกัมพูชาไว้ในกำมือได้ยาวนานที่สุด จนถูกระบุว่า เขาคือคนคนหนึ่งที่กุมอำนาจรัฐได้ยาวนานมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ฮุนเซนเคยร่วมกับเขมรแดงมาก่อน แต่แล้วก็แปลพรรคไปเข้ากับฝ่ายต่อต้านเขมรแดง แล้วเมื่อเวียดนามมีอำนาจเหนือกัมพูชา ฮุนเซนก็ได้กลับเข้าไปมีตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วต่อมาเขาก็รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อมีอายุได้เพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้น ทักษิณกับฮุนเซนมีความสัมพันธ์กันแบบสุดมหัศจรรย์ เพราะแรกเริ่มนั้นทักษิณไม่ลงรอยกับฮุนเซน แต่ไปไปมามาทักษิณกลับกลายเป็นเกลอกับฮุนเซน เพราะทักษิณเข้าไปทำธุรกิจกับกัมพูชาโดยทักษิณเข้าไปจับมือกับฮุนเซนในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทักษิณเข้าไปตั้งบริษัททำธุรกิจโทรคมนาคมชื่อ ไอ บี ซี Cambodia แล้วบริษัทของทักษิณก็หนุนหลังพรรค ซี พี พี ของฮุนเซน ซึ่งหลายคนที่ติดตามเรื่องราวการเมืองของกัมพูชาในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คงจำได้ดีว่า ยุคนั้น กัมพูชามีนายกรัฐมนตรีสองคน คือเจ้านโรดมรณฤทธิ์กับฮุนเซน แต่แล้วเกิดกบฏในกัมพูชา ทำให้ฮุนเซนระแวงทักษิณเพราะเชื่อว่าทักษิณอยู่เบื้องหลังการกบฏ แต่ทักษิณสามารถแก้ตัวจนทำให้ฮุนเซนเชื่อว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับการกบฏ หลังจากนั้น ฮุนเซนกับทักษิณจับมือกันได้ แต่แล้วก็เกิดเหตุเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ ในยุคทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ แต่สถานทูตไทยก็มอดไหม้บรรลัยไปกับพระเพลิงที่ถูกจุดขึ้นโดยคนกัมพูชากลุ่มหนึ่ง แต่ก็ไม่มีข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาลงโทษผู้เผาสถานทูตไทย ความรักความชังระหว่างฮุนเซนกับทักษิณเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจได้ แม้ทักษิณจะอ้างว่าสนิทสนมกับฮุนเซน แล้วฮุนเซนก็ดูเสมือนว่าสนิทสนมกับทักษิณ โดยดูได้จากเวลาทักษิณหนีคดีอาญาแผ่นดินไทยไปอยู่ในกัมพูชาในบางขณะ แล้วก็ยังพบอีกว่าฮุนเซนรีบบินมาพบทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อวันที่ทักษิณอ้างว่าออกจากโรงพยาบาลตำรวจ แต่ในเมื่อทั้งสองอ้างว่ารักกันมาก แล้วทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ทหารทั้งสองฝ่ายปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด แล้วจากนั้นก็มีข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงมาก ซึ่งดูเสมือนว่าอาจจะกระทบความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงนั้น ปรากฏใน เฟซบุ๊ก ของฮุนเซน และฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ความรักระหว่างฮุนเซนกับทักษิณจะลึกซึ้งแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้ดีเท่ากับตัวของทักษิณและฮุนเซน แต่คำถามคือ แล้วระหว่างทักษิณกับฮุนเซนนั้น ใครหวงแหนและรักษาอธิปไตยของประเทศมากกว่ากัน เฉลิมชัยยอดมาลัย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty